第五课我爱我家ไปดูคำศัพท์กันก่อนนะคะนักเรียน คำแรกค่ะ 家บ้าน ครอบครัว 这นี่ นี้ 呢ล่ะ เป็นคำลงท้ายเพื่อถามคำถามเดิมซ้ำค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ你叫什么名字我叫王小华你呢เธอชื่ออะไร ฉันชื่อหวังเสี่ยวหวา และคุณล่ะ你好吗我很好你呢คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี แล้วเธอล่ะ 呢หมายถึงล่ะค่ะ ใช้ลงท้ายเพื่อถามคำถามเดิมซ้ำค่ะ ไปดูศัพท์ต่อไปนะคะ 脏สกปรก โอ้ โอ้ เป็นคำอุทานค่ะ对不起ขอโทษ没关系ไม่เป็นไร จะใช้คู่กับคำขอโทษนะคะ ตอนนี้มาฝึกอ่านพร้อมเหล่าซือค่ะ พร้อมนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ 家家 สอง 这这 สาม 呢呢 สี่ 脏脏 ห้า 哦哦 หก对不起对不起และคำสุดท้ายค่ะ没关系没关系ตอนนี้ไปฝึกนับเลขกันนะคะ 一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ และสุดท้ายค่ะ 五 ห้า เดี๋ยวไปฝึกอ่านกันนะคะนักเรียน 一 一 二 二 三 三 四 四 五 五 ทีนี้ไปฝึกคำศัพท์ผลไม้กันนะคะ คำแรกค่ะ 西瓜แตงโม คำที่สอง 桃ลูกพีช สาม 梨สาลี่ค่ะ และสี่ค่ะ 菠萝สับปะรดค่ะ และคำที่ห้านะคะ 苹果แอปเปิลค่ะ เดี๋ยวฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ พร้อมนะคะ 西瓜西瓜桃桃梨梨菠萝菠萝苹果苹果ลองฝึกอ่านดูนะคะนักเรียนผลไม้หลากหลายชนิดน่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้มาตุ้ยตูฝึกอ่านหน้าสิบเจ็ดกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ这是我家这是我家นี่คือบ้านหรือว่าครอบครัวของฉันค่ะ这หมายถึงนี่นะคะชื่อคือ我แปลว่าฉัน家ก็คือบ้านหรือว่าครอบครัวก็ได้นะคะ这是我家นี่คือบ้านของฉันหรือว่านี่คือครอบครัวของฉันค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ我爱爸爸我爱爸爸ฉันรักคุณพ่อ我ฉัน爱แปลว่ารักป้าป่าก็คือคุณพ่อนะคะ อันนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ我爱爸爸ฉันรักคุณพ่อค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ我爱妈妈我爱妈妈ช่วยเราสืบแปลนะคะ我หมายถึง ฉันค่ะ爱แปลว่า รักมาม่าก็คือคุณแม่ค่ะ我爱妈妈ฉันรักคุณแม่ค่ะ ไปดูประโยคสุดท้ายของหน้านี้นะคะ我爱我家我爱我家ฉันรักบ้านของฉันหรือว่าฉันรักครอบครัวของฉันนั่นเองค่ะ我爱我家เป็นชื่อเรื่องของบทนี้นะคะ我爱我家ค่ะต่อไปนะคะเราไปฝึกซวยชัวฝึกสนทนาหน้าสิบแปดกันค่ะ เป็นการสนทนาระหว่างหวังเสี่ยวหวากับจางเสี่ยวเฉียงค่ะทุกคน หวังเสี่ยวหวาทักทายเพื่อนก่อนนะคะ บอกว่านี่ฮาว จางเสี่ยวเฉียงก็พูดว่านี่ฮาว แต่ทั้งคู่ยังไม่รู้จักกันค่ะ เขาก็เลยต้องแนะนำตัวกันนะคะ ไปดูค่ะวิธีแนะนำตัวเราเคยเรียนมาแล้วนะคะ บทนี้เป็นทบทวนค่ะหวังเสี่ยวหวานะคะ แนะนำว่า我是王小华你呢我是王小华你呢ฉันคือหวังเสี่ยวหวาและเธอล่ะ จางเสี่ยวเฉียงตอบมาค่ะว่า我叫张小强ฉันชื่อจางเสี่ยวเฉียงค่ะ หวังเสี่ยวหวาตอบแบบตกใจนิดนึงนะคะว่าจางเสี่ยวเฉียง งงๆ เป็นคำถามนิดนึงค่ะ จางเสี่ยวเฉียง เขาได้ยินเป็นจางตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แซ่จางค่ะจางเสี่ยวเฉียงก็เลยตอบกลับมาว่า我姓张我不脏我姓张我不脏ฉันแซ่จาง ฉันไม่สกปรก คำว่าจางตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่สองก็คือแปลว่าสกปรกค่ะ ต้องออกเสียงให้ชัดนะคะ Z A N G จาง แปลว่าสกปรก แต่ถ้า Z H A N G จือังจัง แปลว่าแซ่จังนะคะ เพราะฉะนั้นต้องออกเสียงชัดๆค่ะ เสี่ยวหวังนะคะ เมื่อได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้นนะคะ ก็เลยขอโทษขอโพยกันใหญ่เลยค่ะ ในตอนจบนะคะ ไปดูนะคะว่าเสี่ยวหวังจะขอโทษว่ายังไงนะคะ โอ้ เขาอุทานค่ะ โอ้ ตกใจนิดนึงนะคะ บอกว่า对不起ขอโทษครับ จางเสี่ยวเฉียง อ่ะ ตอนนี้ออกเสียงชัดเจนแล้วนะคะ ขอโทษที่จางเสี่ยวเฉียง จางเสี่ยวเฉียงก็เลยบอกว่า没关系没关系ไม่เป็นไร เวลาใครพูด对不起มานะคะ ให้เราตอบกลับไปว่า没关系ไม่เป็นไร ถ้าเราอภัยให้เขาค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้นะคะ จบบทเรียนของเราทั้งคำศัพท์และบทเรียนทั้งหมดนะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เรากลับไปฝึกเขียนนะคะ ตัวเลข หนึ่งถึงห้า และคำศัพท์หลักคือคำว่าเจียของบทนี้ค่ะ นักเรียนเตรียมดินสอให้พร้อมนะคะ แล้วฝึกเขียนกันค่ะ我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ I study, I'm smart, I'm happy, hooray! This is the slogan of Study Chinese with Teacher Yang channel.
请点赞、分享、留言和关注，谢谢大家。ฝากกดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้เราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน Please click like, share, comment and subscribe. Thank you very much everyone. 再见 See you all later. ขอบคุณมากค่ะทุกคน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ我爱你们。